รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ อสท on TV สัปดาห์นี้นะคะ บีก็จะนำทุกท่านไปยังผืนป่าแก่งกระจาน เพื่อติดตามภารกิจช่างภาพสายธรรมชาติ อย่างพี่ก้องบารมีเต็มบุญเกียรติค่ะ ซึ่งพี่ก้องนะคะ ก็มีผลงานในนิตยสารอสทมาอย่างยาวนาน และยังคงทำงานด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ งั้นเราไปตามติดการทำงานของพี่ก้องอย่างใกล้ชิดกันเลยดีกว่า ไปดูกันว่าเรื่องราวดีๆในผืนป่าแก่งกระจานจะได้รับการถ่ายทอดออกมาในมุมมองแบบไหน ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ก้องก็กำลังถ่ายภาพสัตว์ป่าอยู่ทางด้านโน้น เดี๋ยวเราไปหาพี่ก้องกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ก้องกำลังถ่ายภาพอะไรอยู่คะ
อันนี้กำลังถ่ายค่างแว่นถิ่นใต้ มันขึ้นต้นไทรพวกนี้มันจะ grooming แล้วก็ผลัดกันทำความสะอาดร่างกายแล้วเราได้ฉากหลังเป็นพระอาทิตย์ มุมไม่เปิดมาก แต่ก็สวยอยู่
และพวกสัตว์ป่าที่อยู่บนเรือนยอดเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
หลักๆของ สัตว์กลุ่มนี้นะครับ ก็จะใช้เส้นทางสัญจรเนี่ยก็คือต้นไม้ที่เชื่อมต่อกัน อย่างค่างเนี่ยพฤติกรรมหลักคือกินใบไม้ก็จะกินใบไม้เวียนไปเรื่อยๆ มีเส้นวงรอบของเขา แล้วพอมีไทรสุกหรือผลไม้ป่าออกเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาที่ต้นนั้น
ค่ะ
แล้วสัตว์ชนิดอื่นอย่างที่อาศัยเรือนยอดเหมือนกันก็พวกชะนีลิงที่พบยากหน่อยจะเจอข้างบนก็คือค่างดำ สามสี่ตัวนี้เราจะเจอได้ตามเรือนยอดจะไม่ค่อยอยู่ที่พื้น
แล้วจุดเด่นหรือจุดด้อยในการถ่ายพวกลิงค่างชะนีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือว่ารูปแบบในการถ่ายภาพของพี่ก้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นในการถ่ายภาพพวกนี้ก็คือเราถ่ายทอดความซุกซนของมันหรือความน่ารักของมันอย่างค่างเนี่ยหางมันยาว มันก็จะถ่ายภาพสวย เวลามันเดินตามแนวต้นไม้เนี่ยหางก็จะทอดไปข้างหลัง อย่างชะนีสรีระเขาจะแบบไม่มีคอมือยาวเท่ากับขาการเคลื่อนที่เนี่ยส่วนใหญ่ชะนีจะโหนไปแล้วพอเจอกิ่งหลักใหญ่ๆก็จะวิ่งเราก็จะถ่ายภาพเพื่อบอกเล่าเรื่องราวพฤติกรรมเหล่านี้โดยใช้ทักษะของการหาองค์ประกอบเราก็ต้องหาตรงที่มันแบบโล่งที่สุดเพราะว่าป่าเนี่ยมันเป็นป่าดิบเขาต้นไม้กิ่งไม้อะไรมันเยอะแล้วมันก็จะอยู่รกๆก็ต้องพยายามเดินหามุมโอกาสที่เราจะแบบเคลียร์เปิดโล่งสวยงามแบบแบบสวนสัตว์เปิดอะไรเงี้ยยาก ก็ต้องใช้ความถี่ในการเข้ามาเนี่ยเป็นเสน่ห์ของการถ่ายภาพ สัตว์ป่า
พี่ก้องคะอยู่ตรงนี้มาตั้ง สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยได้ภาพอะไรมาบ้างคะพี่ก้อง
อ่าฮะ โอ้วันนี้ พอใจเลยเพราะว่าได้ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเป็นจังหวะที่แสงสีทองทองสาดเข้ามาแล้วเขาก็ grooming ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็มีกระโดดเล่นมีตัวเด็กๆที่วิ่งไปตามต้นไม้แล้วก็โดดม้วนตีลังกามันก็ทำให้เห็นพฤติกรรมที่ว่าเขาสามารถดำรงชีวิตได้บนเรือนยอดได้อย่างปกติมีพฤติกรรมหนึ่งซึ่งผมไม่เคยเห็นเลยมันไกลมากดูไม่ออกก็ค่อยๆคืบเข้าไปพอเห็นชัดเนี่ยอ๋อมันจับมด
อ๋อเหรอคะ
เออไม่เคยเห็นเลยมันจับมดแล้วกินเป็นจริงจังเลยนะเป็นครึ่งชั่วโมงอะแล้วมันมีวิธีจับหลายแบบด้วยเอามือไปแตะเงี้ยให้มดขึ้นมาแล้วก็จับกินแล้วพออยู่กิ่งอื่นก็เอามือยื่นไปจับโอ้เป็นพฤติกรรมที่ผมไม่เคยเจอแล้วถ่ายสนุกมาก
แปลว่าเช้านี้ก็ได้ภาพที่น่าพอใจสุดๆแล้วใช่ไหมคะ
โอ้สำหรับการมาแล้ววันแรกที่ถ่ายแล้วได้แบบนี้ผมพอใจแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติวานิลาค่ะซึ่งเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราสามารถเดินได้สบายๆไม่ได้ไกลมากนะคะแต่ก็มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากๆค่ะพี่ก้องก็นำทางเราไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อันนี้ครับคือวานิลาที่บอกตัวนี้มันเป็นวานิลาสายพันธุ์ไทยจะสังเกตว่าต้นมันเป็นเถามันจะไม่เหมือนกล้วยไม้ในอุดมคติที่เราเคยเห็นอันนี้มันจะเลื้อยไปข้างบนไม่มีกลิ่นหอมเหมือนกับของมาดากัสการ์เพราะว่ามาดากัสการ์เนี่ยผ่านการปรับแต่งสายพันธุ์และเพื่อให้มันหอมแล้วก็เหมาะสมกับการนำไปผสมกับอาหารที่เราคุ้นเคยที่ทำไอติมทำอะไรพวกนั้นอ่ะ
ค่ะ
อันนี้การถ่ายเนี่ย macro ก็จะถ่ายยากเพราะว่าบางทีมันสูงเดี๋ยวเราเอา tele ถ่ายแล้วก็รอช่วงที่แสงมันลงตรงดอกเนี่ยเพื่อให้ดอกมันเด่นออกมา เห็นพวกมดพวกอะไรก็น่าจะได้ภาพที่สวยงามอยู่
ตอนนี้นะคะพี่ก้องก็กำลังถ่ายวานิลาสวยๆมาฝากพวกเรากันอยู่ค่ะแต่ว่าการถ่ายครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้ง่ายเลยเดี๋ยวเราไปรอชมกันดีกว่าค่ะว่าจะออกมาสวยแค่ไหนค่ะ ดอกแดงๆนั้นที่เราเห็นอยู่คล้ายๆดอกบัวเลยนะคะ
อันนี้มันเรียกว่ากระโถนพระรามครับกระโถนพระรามเนี่ยเป็นพืชล้มลุกจะเห็นว่ามันไม่ไม่มีต้นมันอาศัยน้ำเลี้ยงจากต้นอื่นอันนี้ก็คือจากกาฝากเสน่ห์ของมันก็คือมันปล่อยกลิ่นเหม็นเพื่อหลอกล่อแมลงเพื่อมาผสมเกสรกลุ่มใหญ่ๆมันอยู่ใน วงของบัวผุดแต่ตัวเนี้ยมันจะเจอเฉพาะที่แก่งกระจานกับลงไปทางใต้
สนับสนุนรายการโดย
วันนี้เราจะขับรถตระเวนขึ้นไปนะครับเราขออนุญาตไว้เพื่อที่จะขึ้นเขาพะเนินทุ่ง ลักษณะก็จะเป็นการดู สัตว์ป่านะครับระหว่างสองข้างทางก็จะมี ตาม ริมถนน ต้นไม้อ่าบางทีมันมากินใบไม้หรือว่ากินผลไม้สัตว์ที่คิดว่าอยากจะเจอนะครับก็จะมีค่างดำก็จะหายากกว่าค่างแว่นถิ่นใต้ที่อื่นนี้แทบจะหาถ่ายไม่ได้เลยอ่ะน้อยมากจะเปลี่ยวที่นี่ยังพอมีแล้วก็มันมีการขึ้นลงของรถเนี่ยบ่อย มันก็ค่อนข้างชินคนที่เขาเจอกันอีกก็จะมีเสือดำเสือดาวนะครับทางด้านบนแต่ก็ยากเหมือนกันแล้วก็มีเลียงผา ก็หลักๆเนี่ยครับแต่ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง หรืออาจจะไม่เจอก็คือเราก็วนขึ้นไปดูเพราะว่า อ่าเส้นทางมันปิดมาสักพักแล้ว อาจจะมีอะไรดีๆที่ออกมาใช้พื้นที่ครับ พอเราขึ้นมาถึงพะเนินทุ่งนะครับมองไปที่ตรงจุดชมวิวพะเนินทุ่งมีต้นไม้ใหญ่สูงทะลุขึ้นมาเนี่ยมีค่างดำอยู่เจ็ดตัวเห็นเลยว่ามันอาศัยอยู่บนเรือนยอด พอขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะหมดหวังแล้วพอมาถึงพะเนินทุ่ง ได้ยินเสียงชะนีร้องก็มองหาก็ ถ่ายชะนีอยู่พอถ่ายชะนีอยู่ใกล้ๆเสร็จมองไปไกลๆเลยมันบนยอดไม้มันเป็นก้อนดำๆอยู่ก็นึกว่าค่างแว่นถิ่นใต้แต่พอมองจากระยะไกลเนี่ยมันไม่ชัดเจนไงก็เลยเอากล้องถ่ายพอกล้องถ่ายเนี่ยเป็นค่างดำ ไอ้ต้นนี้มันทะลุฟ้าขึ้นมาเลยแล้วฉากหลังก็เป็นฟ้าพอถ่ายภาพรวมเสร็จแล้วก็ move รถเข้ามาแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตรงจุดที่ใกล้ๆ
แล้วอย่างนี้ค่างดำกับค่างแว่นนี้เขามีความต่างกันไหมคะ
กลุ่มเนี่ยมันต้องแยกก่อนลิง มันก็จะมีลิงที่มีหางกับไม่มีหาง
ค่ะ
ภาพรวมๆนะ ส่วนค่างเนี่ย มือยาวขายาวเท่าๆกันแล้วก็หางยาวกลุ่มค่างเนี่ยที่นี่มีอยู่สองชนิดโอกาสที่เราจะเจอส่วนใหญ่จะเป็นค่างแว่นถิ่นใต้เจอได้แต่ตรงที่ทำการเลยเพราะว่ามันจะมีโป่งเทียมที่เขามาทำไว้ค่างก็จะชินแล้วก็จะลงมาตรงนั้นมันก็จะเป็นดินแดงๆแล้วมันก็จะลงไปกินเลียดินเพื่อเสริมสร้างแร่ธาตุที่ไม่มีจากใบไม้เอาไปให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
ตัวนั้นจะเจอได้ระหว่างทางเจอบ่อย แต่ค่างดำเนี่ยจะเจอยากจุดสังเกตง่ายๆคือมองไปปุ๊บสีดำปีเลยตรงหัวมันจะมีความเป็นพังขึ้นมานิดนึงเป็นตั้งแหลมๆจริงๆมันมีแว่นเหมือนค่างแว่นแต่ว่าสีมันจางเราดูระยะไกลอ่ะมันแทบจะเหมือนจะไม่มีค่างแว่นเนี่ยแว่นมันเป็นสีขาวเลยมันรูปอย่างเงี้ยสีขาวสองอันถิ่นเหนือถิ่นใต้เนี่ยจะเห็นแว่นชัดเจนแต่ว่าค่างดำเนี่ยมีแต่ว่าเห็นไม่ชัดเจนพอมองไกลๆก็จะเห็นแค่ปากขาวๆกับตัวดำๆคือเราไม่มีโอกาสที่จะเห็นระยะแบบเนี้ยอันนี้ระยะดีมากกลายเป็นชุดภาพค่างดำที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาเลย
ตอนนี้นะคะพี่ก้องกำลังถ่ายลิงเสนที่กำลังข้ามถนนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ก้องกันเลยดีกว่าว่าลิงเสนเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงบ้าง ลิงเสนเมื่อกี้ที่ข้ามถนนไปอะค่ะเขามีลักษณะหรือพฤติกรรมยังไงบ้างคะ
ลิงเสนเนี่ยเป็นลิงที่ชอบหากินตามพื้นดินมันก็จะเก็บพวกแมลงจับแมลงเวลามีไทรสุกก็ขึ้นไปแล้วพอเวลาพวกนี้ขึ้นต้นไทรเนี่ยผลมันจะหมดไวมากเพราะว่าฝูงนึงมันเป็นร้อยแล้วมันกินเยอะ
และในกรณีที่พี่ก้องเจอสัตว์ป่าเนี่ยค่ะพี่ก้องใช้เทคนิคในการถ่ายภาพยังไงบ้างคะ
ครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราเจอแบบไม่ได้ตั้งตัวใช่ป่ะขับรถมาแล้วเจอขั้นแรกคือต้องสังเกตพฤติกรรมก่อนว่าเขาจะทำอะไรทีนี้ผมเห็นเขาเดินออกมาตรงขอบจะถึงเส้นขาวแล้วตัวหนึ่งก็แสดงว่าน่าจะข้ามถนนคือมันต้องทำพร้อมๆกันก็คือประประเมินพฤติกรรมมันว่าหนึ่งมันจะหนีหรือเปล่าถ้าไม่หนีเราพอถ่ายได้แล้วก็ ไปอยู่ในมุมสองก็คือเป็นเรื่ององค์ประกอบจังหวะที่เราขึ้นมันเป็นถนนเป็นเนินพอมันอยู่บนหัวเนินเนี่ยฉากหลังมันจะหลุดและตัวมันจะเด่น
ตอนนี้นะคะพี่ก้องกำลังจะพาพวกเราไปดูนกถึกทือค่ะ ซึ่งนกถึกทือจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกับพี่ก้องกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้มันเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้ ตัวนี้ตัวแม่เขาเขาทำรังอยู่บนคบไม้นี้จะมีชายผ้าสีดาเก่าๆแล้วเขาก็เลี้ยงลูกแต่ตอนนี้ลูกเขาโตเพิ่งออกไปไม่นานตอนเด็กๆมันจะตัวสีขาวๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่ออกหากินแล้วพอเริ่มเริ่ม โต แบบใหญ่ครับรังเนี่ยแม่เขาจะพาออกไปหากินใกล้ๆช่วงแรกแม่เขาจะจับเหยื่อมาให้ก่อนเออ แล้วถ้าเกิดไม่เกาะโป๊ะๆแบบนี้บางทีมองไม่เห็นเลย มันนอนใช่ไหมมันก็ต้องไปหาที่ที่แบบกลมกลืนแล้วก็ซุกอยู่เพื่อแอบ ทีนี้ตัวแม่ยังยังอยู่บริเวณนี้อยู่
แล้วปกติเขาจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เหรอคะ ไม่เห็นเขาขยับตัวเลย เห็นแต่แบบ กระพริบตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเป็นนกหากินกลางคืนแล้วก็กินปลาเป็นหลักช่วงกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกาะพักผ่อน เกาะนอนทีนี้ที่เห็นกระพริบตาเนี่ยมันกระพริบตาเพราะมีแมลงหวี่ไปตอมตา action ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือกระพริบตาเพราะว่า มันไม่ใช่ ช่วงเวลาที่เขาหากิน
ซึ่งปกติแล้วคือเขาจะไม่กระพริบตาเลยเหรอคะ
บางทีเราอยากให้กระพริบเพื่อที่แบบหลับตาลืมตาอะไรเงี้ยมี action ในการถ่ายภาพอ่ะมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีมันก็จะเกาะนิ่งๆแบบนี้
สนับสนุนรายการโดย
พี่ก้องคิดว่าภาพถ่ายเนี่ยช่วยในการอนุรักษ์ธรรมชาติยังไงคะ
ภาพถ่ายก็คือการที่เราบันทึก เหตุการณ์ของธรรมชาติบันทึกสารที่ธรรมชาติเนี่ยส่งมอบมาแล้วเราก็นำไปตีพิมพ์เป็นนิตยสารหรือว่าบางครั้งไปจัดแสดงงานนิทรรศการ ก็ทำให้คนที่ได้อ่านหนังสือหรือว่าได้ชมนิทรรศการเกิดความเข้าใจพอเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดความความชอบ มันก็เป็นการอนุรักษ์ทางอ้อมก็คือเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับคนที่ได้เข้ามาเห็นภาพต่างๆเหล่านั้นครับ
และพี่ก้องมองว่าการที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยกำลังจะนำเสนอขึ้นเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ พี่ก้องคิดว่ายังไงคะ
ในบ้านเราเนี่ยมี การประกาศให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ของ องค์กรยูเนสโกนะครับก็คือห้วยขาแข้ง แล้วก็กลุ่มป่าเขาใหญ่ซึ่งเป็นป่าผืนใหญ่แล้วก็สำคัญกับบ้านเรามาก แล้วก็แก่งกระจานเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีศักยภาพที่ดีก็มีสัตว์ป่าหายากหลายๆชนิดทั้งเสือลายเมฆ แมวลายหินอ่อน สมเสร็จ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งด้วย พวกกลุ่มที่อยู่บนเรือนยอดก็มีชะนีมือขาว แล้วก็มีค่างดำ แล้วก็มีช้าง มีกระทิง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะอนุรักษ์สัตว์ต่างๆเหล่านี้ก็ต้องอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันก่อน แล้วการที่ได้ประกาศเป็นมรดกโลกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีในการอนุรักษ์ของบ้านเรา
และการทำงานในป่าแก่งกระจานครั้งนี้ค่ะ ของพี่ก้องคิดว่าภารกิจเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้สำหรับเวลาที่เรามาเนี่ยมันมัน ไม่ยาวมาก แต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยคือค่างเนี่ยหากินตอนพระอาทิตย์ขึ้นเป็นแสงส้มๆ ได้ค่างเนี่ยจับมดกิน เป็นพฤติกรรมที่เราไม่เคยเห็นเลย แล้วเราก็ได้ขึ้นยอดพะเนินทุ่ง เพื่อตามหาสัตว์ที่แบบอยู่ระหว่างทางหรือว่าหากินอยู่ เราก็ไปเจอค่างดำ เมื่อวานเราก็ได้ภาพที่ดีมาก สำหรับเวลาที่สั้นเนี่ยผมว่าได้อะไรเยอะมากเลยครับ
แปลว่าภารกิจครั้งนี้ของพี่ก้องสำเร็จไปได้ด้วยดีเลยใช่ไหมคะ
โอ้เป็นที่พอใจมากครับ
ช่วง On the Road สัปดาห์นี้นะคะ บีจะขอนำทุกท่านมายังจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นอกจากจะมีความงดงามทางธรรมชาติแล้ว เรื่องราวของวิถีชีวิต ทิวทัศน์ และศิลปะอันอ่อนช้อยแล้วนะคะ ขนมหวานของคนเพชรก็ขึ้นชื่อมากเลยละค่ะ และแน่นอนบีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมืองเพชรให้มากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มต้นยามเช้ากันแบบสบายๆกันนะคะคุณผู้ชม ไปสัมผัสพระอาทิตย์ขึ้นกับทิวต้นตาลที่แสนงดงาม และในช่วงนี้นาข้าวกำลังเขียวสวยเลยละค่ะ และที่สำคัญตอนนี้มีร้านกาแฟเก๋ๆมาเปิดอยู่ริมทุ่งนาให้ได้สัมผัสกับช่วงเวลาดีๆกันเลย บีขอแนะนำเลยนะคะ ให้ลองมาร้านกาแฟนาตาชมคอฟฟี่ค่ะ และสายๆนี้เราก็จะไปชมเรื่องราวดีๆของชุมชนทุ่งนาป่าตาลบ้านไร่กลางกันค่ะ หากนัดมาล่วงหน้าก็จะได้เห็นกรรมวิธีการทำน้ำตาลด้วยวิธีดั้งเดิมค่ะ ทั้งการปาดตาล ปีนตาล รวมไปถึงการต้มน้ำหวานจากงวงตาล จนเป็นน้ำตาลปึกแสนขึ้นชื่อ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปลองทำขนมตาลกันต่อกับกรรมวิธีที่ไม่ยากเลยล่ะค่ะ แต่หอมอร่อยหวานมัน หากติดใจจะเอากลับมาทำต่อที่บ้านก็น่าสนใจนะคะ ทำของหวานกันแล้วก็ต้องไปต่อกันอีกหน่อยค่ะ กับบ้านขนมไทยลูกเจี๊ยบ เรามาดูวิธีการทำขนมหวานแบบมาตรฐานสูงกันค่ะ ที่นี่มีขนมอร่อยๆให้ลองชิมกันหลายอย่างเลย แต่บีได้มาทดลองทำขนมทองหยิบ ขนมไทยโบราณที่ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่าง และไม่ยากอย่างที่คิดเลยละค่ะ แถมอร่อยอีกด้วย มาถึงที่แล้วเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันหน่อยนะคะ ก่อนจะจากกันไปกับการมาเยือนเมืองเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องขอแวะไปไหว้พระเป็นสิริมงคลกันที่วัดมหาธาตุวรวิหาร ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ และฝีมือเชิงช่างก็แสนวิจิตรการตา โดยเฉพาะลวดลายปูนปั้นที่อ่อนช้อยงดงาม ที่ประดับประดาบริเวณหน้าบันของวิหาร ซึ่งลวดลายปูนปั้นนี้เป็นเอกลักษณ์สกุลช่างเมืองเพชรบุรีค่ะ เสียดายที่เรามีเวลาน้อยไปนิดนะคะ ยังเที่ยวได้ไม่ทั่วเลยค่ะ แต่หากใครสนใจตามรอยบีมาที่นี่ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ก้องบารมีเต็มบุญเกียรติมากๆค่ะ ที่ให้โอกาสบีและคุณผู้ชมได้ติดตามภารกิจการถ่ายภาพสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อสท on TV สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เทปหน้าบีจะไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านใด อย่าลืมติดตามได้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ